ตลอดอายุไขของโลกที่มีอยู่จะต้องมีทั้งคนดีคนชั่วสับสนปนเปนกันไปตราบเท่าโลกนี้จะสูญสลายไปจากสุริยะจักรวาลคนดีนั้นนอกจากจะหายากแล้วก็ยังเกิดขึ้นมาได้ยากเจริญได้ยากเพราะการทำดีมันทำยากจะต้องมีอุปสรรคนานาประการคล้ายๆกับธรรมชาติต้องการจะทดสอบ ให้บุคคลคนนั้นได้ต้องแข็งแกร่งต้องอดทนเพื่อวันข้างหน้าจะได้ทำประโยชน์อันใหญ่หลวงแก่ตนเองแก่ประเทศชาติแก่สังคมแก่บ้านเมืองแก่โลกคนอ่อนแอทำไม่ได้เพราะนั้นการทำดีจึงมีอุปสรรคนาน,า,นาประการประดังประเดนกข้ามายิ่งไปกว่านั้นขอบอกให้ท่านทั้งหลายได้ทราบล่วงหน้าไว้ด้วยว่า การทำดีนี้ท่านอาจจะได้ประสบผ่านพบเคราะห์กรรมการสูญเสียการพลัดภาคกระทบกระเทือนทางจิตใจอย่างใหญ่หลวงซึ่งในขณะที่เราอยู่บ้านอยู่เรือนหรือเรามัวประมาทไม่สนใจในเรื่องที่จะทำคุณงามความดี สิ่งเหล่านั้นก็ยังไม่เกิดขึ้นแต่พอเราตั้งหน้าตั้งตาตั้งอกตั้งใจกระทำกุณงามความดีปัญหาเกิดขึ้นมาทำบุญทางบ้าน,เก,เ,กเ,นเกิดอุบัติเหตุเกิดล้มหายตายไปเกิดสูญเสียเกิดสิ่งของถูกลักถูกชกรถราถูกชนถูกความญาิสนิทมิตรหายสายโลหิตล้มหายตายจากพากันตนเองก็ได้ประสบ เพราะกรรมบางทีอยู่ดีๆเงินทองหล่นหายไปท่านก็อาจจะมีความรู้สึกท้อแท้น้อยใจสลดหดหู่ว่าเอ๊แต่ก่อนเราไม่ได้มาทำอย่างนี้เราไม่ได้มาทำบุญเราไม่ได้มานั่งสมาธิภาวนาไม่ได้ประพฤติปฏิบัติทมเช่นนี้ทำไมเราจึงไม่ประสบพบผ่านเหตุการณ์เช่นนั้นแต่พอเรามาทำดีๆตั้งอกตั้งใจทำไมไมันจะมีแต่สิ่งเหล่านี้ ความดีของเราไปไหนทําไมจึงไม่คมครองท่านก็จะเกิดความสับสนว่านี่หรือที่เขาพูดว่าทำดีได้ดีมีที่ไหนทําชั่วได้ดีมีทมไปโซภาสิทธุภาสิทธของอันตรธานจะเกิดขึ้นจะทําให้ท่านหลงทางในที่สุดก็จะลีกละทางตรงไปทื้อเอาทางอ้อม สรุปเอาเองว่าบาปก็คงไม่มีบุญก็คงไม่มีถ้ามีบุญเรามาทําดีทําไมจึงเป็นอย่างนี้ก็ขอทําความเข้าใจกับท่านเตรียมใจไว้กับพบสิ่งเหล่านี้เสียด้วยเพราะอะไรเพราะเหตุแห่งกรรมในวัฏฏะเราไม่ได้เกิดมาชาตินี้ชาติเดียวเราได้พูดกันมาแล้วว่าเราเกิดมาหลายแสนชาติหลายโกรธกับ นับไม่ท้วนเพราะอาวิชชาเป็นเครื่องกั้นตันหาเป็นเครื่องผูกพันไม่ประจักษ์แจ้งอริยสัจธรรมเราจึงหลงทางเดินในวัฏฏสงสารทำบาปบ้างทำบุญบ้างทำดีบ้างทำชั่วบ้างสับสนปนเปนกันไปกรรมเหล่านั้นเมื่อถึงเวลาสมบัติมันครบถ้วนมันก็จะให้ผลสลับซับซ้อนเรียกว่าวิบา กรรมวิบากนี้ไม่ใช่คนธรรมดาจะคิดจะเข้าใจได้ด้วยความคิดถ้าผู้ใดมาคิดในเรื่องกรรมนี้ว่าทําไมเป็นอย่างนี้มาจากอะไรไปสู่อะไรมีส่วนที่จะเดือดร้อนเป็นบ้าเป็นโรคประสาทเพราะกรรมวิบากนี่เป็นอจินไตยคือเป็นสิ่งที่คนธรรมดาไม่พึงคิดถ้าคิดแล้วจะยุ่งเหมือนกับได้เปียกป่วยการที่จะไปจัดไปสางได้เปียก เหมือนกับไหมอยู่ในกระบงที่หนูมันไปกัดเ่อจังไหมมันยงหนูสิ่งล่องยองคนไหนเคยเลี้ยงงอนเลี้ยงไหมมันยุ่งเัินขนาดนั้นคือเรื่องของกรรมที่เราได้เคยกระทําพอได้จังหวะได้โอกาสมันก็มาให้ผลเพราะนั้นเราเคยได้ยิยนว่าเจ้ากรรมนายเว้นเจ้ากรรมนายเวนให้เจ้ากรรมนายเวนนั้นมันไม่มีตนมีตัว แต่มันเป็นกฎธรรมชาติอันหนึ่งเรียกว่ากรรมนิยามตากรรมนิยามตาความเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยตามกฎที่กระทำขึ้นมามันมีผล